ปฏิบัติการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรในวันนี้เป็นกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะคะจัดกันที่ห้องประชุมพุทธพิชยาโรงแรมนานาบุรีอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนะคะดิฉันนางสาวสิริญญาพุ่มคงค่ะตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนของกลุ่มงานในด้านของการป้องกันการทุจริตรับหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะที่จะได้มาชนเนี่ยถือเป็นงานที่เป็นนโยบายสำคัญของคณะกรรมการปปช.ในชุดก่อนหน้านี้ที่มีท่านประธานซึ่งท่านได้ของคดีการทุจริตเนี่ยก็น่าจะลดลงการทำงานเรื่องของการปราบปรามก็จะได้ลดลงนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าในเรื่องของพระราชบัญญัตินะคะประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำปี 2561 นะคะก็คือรัฐธรรมนูญปัจจุบันของเราคือรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะส่วนพรบประกอบ
สะพาน
ที่ มุ่งเน้นนะคะให้ทางปปช.ต้องมีกลไกอย่างไรที่จำเป็นจะต้องส่งเสริมให้ภาคประชาชนแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่จะไม่ก่อผลร้ายให้กับ มีข้อมูลส่วนบุคคลในขั้นพื้นฐานของท่านซึ่งในส่วนนี้ปปช.จะเก็บเป็นความลับนะคะจะไม่ได้นำไปเผยแพร่เป็นข้อมูลอย่างอื่นเราจะไม่มีการเอาไปให้
ครับ เรียนสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพร และผู้เข้าร่วมอบรมโครงการทุกท่านครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพร ได้ร่วมกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพร ได้จัดขึ้นในวันนี้ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและประพฤติมิชอบ โดยรัฐต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้แก่ประชาชนให้ทราบถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ และจัดให้มีมาตรการโดยส่งเสริม ให้ประชาชนรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต โดยแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติการทุจริตและประพฤติมิชอบโดยมุ่งการพัฒนาและปรับพฤติกรรม คนหลอมให้มีจิตใจ มี รวมทั้งการสร้างวัฒนธรรม เครือข่าย ในการแจ้งเบาะแสการทุจริต
ขวาทาบที่หัวใจทางด้านซ้ายนะคะอันนี้เป็นท่าของชมรมสตรองทั่วประเทศนะคะมือขวาทาบลงไปที่หัวใจทางด้านซ้ายนะคะ กำหมัดนิดนึงนะคะกำหมัดด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ท่านใครได้บริจาคสมทบทุนเงินศูนย์โรคหัวใจบ้างครับตอนนั้นนะครับที่ ปิดป้ายใหญ่ครับ60 ล้านนะครับอันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่สำนักงานปปช.ได้รับเบาะแสครับจากภาคประชาชนนะครับว่า อาจจะมีการที่จะบริหารในการที่จะ นำหมอเอกชนเข้ามาที่ศูนย์โรคหัวใจเนี่ยครับซึ่งอาจจะมีการ พ่วงเกี่ยวกับการเอาอุปกรณ์การแพทย์ของศูนย์โรคหัวใจเนี่ยครับมาในเรื่องของ ดำเนินการแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ครับว่าถ้าการนำหมอเอกชนมาเนี่ยก็อาจจะ ส่งผลต่อ งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ถึงนี้สุดท้ายทางโรงพยาบาลก็ที่ทราบข่าวครับตอนนี้ ก็ใช้หมอของโรงพยาบาลนะครับในการที่จะ อยู่ประจำศูนย์โรคหัวใจตรงส่วนนี้ครับอันนี้ก็เป็นการป้องปรามอย่างหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนว่าการทุจริตอย่างนี้ครับ ดำเนินการไปตามแบบแผนมาหรือเปล่าทำไมถึงน้ำพัดขาดง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปดูครับอย่างเงี้ย
กล่าวถึงกิจกรรมวันนี้ครับ
ครับ กิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมสตรองจิตพอเพียงของจังหวัดชุมพรนะครับ มีการประชุมคณะกรรมการและเครือข่ายคณะกรรมการสตรองจิตพอเพียงชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับ โดยวันนี้ก็มีบุคลากรของคณะกรรมการและสมาชิกสตรองมาร่วมงานประมาณ100 คนนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์เราก็คือเพื่อให้มีการขยาย แนวความคิดเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียง และก็การไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อให้ ประเทศชาติ มีการรวมตัวกันในการต่อต้านการทุจริตมีการ ระดมความคิดถึงแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพื่อไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในประเทศไทยและจังหวัดชุมพรต่อไปนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักเราก็คือตามมาตรา 63 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ก็ได้ระบุไว้ ว่ารัฐมีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับอันนี้เป็นหลักในการที่เป็นหลักและเป็นวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรนะครับหากท่านหรือประชาชนผู้ที่พบเห็น มีการทุจริตหรือพบบุคคลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีพฤติกรรมในการ ทุจริต ก็ให้แจ้งมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 077 658 246-8 นะครับ แล้วก็มีสายด่วน 1205 ครับ ซึ่ง ประชาชนหรือบุคคลที่พบเห็นการทุจริตสามารถโทรได้มาตลอด 24 ชั่วโมงครับสวัสดีครับ